បងប្អូនអរគ្នាខ្ញុំចង់និយាយពីរឿងសារព័ត៌មានធំៗនៅប្រទេសកូរ៉េនិយាយរួមទៅយើង
อ้าว เป็นยังไงละเมน ร้องห่มร้องไห้เหรอ เพิ่งรู้เหรอ ว่าเกาหลีเขาอะไม่ชอบเขมรทั้งประเทศนะ แม่ทุกคนนี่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  สาวเขมรครับ ออกมาอัดคลิประบาย ร้องห่มร้องไห้ น้อยอกน้อยใจว่าทำไมคนเกาหลีนี่ถึงเกลียดคนเขมรทำไมคนเกาหลีถึงออกมาชุมนุมผลักดันขับไล่คนเขมรกลับบ้านให้หมด ก็เพราะว่าประเทศเองอ่ะไม่มีใครคบไงเมนนะ ทุกประเทศนี่เขาให้ความรังเกียจเขาเริ่มผลักดันเขมรออกนอกประเทศเขาแล้วนะ เพราะเขารู้ว่าเขมรนี่คือภัยคุกคามนะครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับชาวเกาหลีใต้เนี่ยเขาเริ่มผลักดันคนเขมรกลับบ้านแล้วนะ คนเกาหลีเขาออกมา จัดกลุ่มประท้วงขับไล่ผลักดันแรงงานเขมรออก เพราะเขาบอกว่าคนเขมรนี่เป็นภัยคุกคามนะครับ บางคนนี่ไปอยู่ประเทศเขา ไปอยู่บ้านเมืองเขา แต่ไปก่ออาชญากรรมทุกคนนะทำร้ายร่างกายคนเกาหลี คนเกาหลีมาเที่ยวเขมร แต่โดนคนเขมรนี่ขูดรีดทรัพย์นะ กักขังหน่วงเหนี่ยวเนี่ยโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดนวิชาชีพอะไรต่างๆนานานะครับนะสุดท้ายนะครับมาวันนี้นะครับ คนเกาหลีนี่เขาเริ่มขับไล่ สาวเขมรคนนี้เลยออกมาอัดคลิปร้องห่มร้องไห้นะครับ ทีนี้คนเขมรก็พากันแห่เข้าไปให้กำลังใจกันใหญ่เลยทุกคนนะ โอ้โห นี่แหละครับทุกคนคือสถานการณ์ล่าสุดนะครับ คนเกาหลีเขาไม่ทน เขาไม่เอาคนเขมรแล้วครับ เขาจะผลักดันคนเขมรนี่กลับบ้านให้หมดนะ เดี๋ยวไปรับชมรับฟังนะครับ หนุ่มไทยนะครับที่อยู่ประเทศเกาหลีใต้เขาออกมาพูดว่า คนเกาหลีเนี่ยเขาไม่ชอบคนเขมร ตอนนี้อยู่ที่ประเทศเกาหลีนี่เริ่มขับไล่ เริ่มผลักดันคนเขมรออกนอกประเทศกันแล้วครับทุกคน เดี๋ยวไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ
วันนี้มีข่าวที่ประเทศเกาหลีจะบ่สามารถจะทนต่อ กับเขมรได้แหมแล้วครับผม จากข่าวที่เขมรน่ะประท้วงไปยืนร้องเพลงชาติของเขานะ ตามสถานทูตในกรุงโซลเนาะ อ่าฮะ ก็ มีกลุ่มของเกาหลีใต้ รวมตัวกันสามสิบเจ็ดองค์กร ขออนุญาตภาพจาก เพจ Drama Addict แล้วก็ Onnie Spy Back นะครับ Onnie Korea Spy Back นะครับผม ขออนุญาต ทั้งสองเพจนี้เขามาโพสต์ครับผมตามข้อความเลยครับผม ก็คือ ตอนนี้นะเกาหลีเขาบ่เอาแล้วครับผม เขาต้องการขับไล่เขมรออกจากประเทศ ประเทศที่สร้างแต่ความวุ่นวาย เป็นประเทศที่อาชญากร เป็นอาชญากรแล้ว คือเกาหลีเนี่ยทำโทษอย่างเด็ดขาดครับผม ขับไล่ออกจากประเทศนั่นเองครับผม ตามภาพเลยครับ ก็จะมีคำแปลให้ตัว โอเคครับผม ตอนนี้เกาหลีทนเห็นมานานแล้วครับผม ประเทศที่ก่อแต่ก่อแต่เรื่องวุ่นวายครับผม ต้องการสันติภาพ แต่ไปก่อกวนคนในเกาหลีใต้ ตอนนี้คนเกาหลีครับกำลังจะเชิญไม่ก็ขับไล่ครับผม ออกไปจากประเทศครับ ถ้ายังจะมาประท้วงกันอีแหม คุณจะโดนออกจากประเทศ โดนจับตัวครับผม ก็นั่นแหละสไตล์เกาหลี ถ้าเป็นประเทศไทยจะเอาออกกวะ <laughs> ตอนนี้เกาหลีก็คือเขาบ่ทนแล้วครับผม เขาต้องการเอาเขมรออกจากประเทศ รวมตัวประท้วงครับ ประท้วงมาประท้วงกลับครับผม ประท้วงในกรุงโซลครับผม ในหน้าสถานทูตกัมพูชาในกรุงโซล ฮื้อจัดการ ถ้าอย่างงั้นเกาหลีจะจัดการคุณเองครับผม วันนี้ก็เป็นวันดีของทุกคน ขอให้เป็นวันดีของทุกคน บ๊ายบาย
อ้าว เป็นยังไงละเขมร แค่พากันมาชุมนุมเรียกร้องสันติภาพเนี่ย เขาขับไล่ให้พ้นประเทศเขาเลยนะ เนี่ย บอกเลยนะเหมียน ไม่มีประเทศไหนดีเท่ากับประเทศไทยอีกแล้วนะครับ เข้ามาทำการทำงาน เข้ามาขอทานที่ไทยนะ คนไทยนี่เขาใจดิบใจดีนะครับ คนไทยเขาไม่เคยรังเกียจนะครับนะ พอไปเกาหลีเป็นยังไงครับ แค่ออกมายืนประท้วงนิดๆหน่อยๆนี่ เขามาต่อต้าน เขามาผลักดันขับไล่ให้พ้นจากประเทศเขาเลยนะ ไม่มีประเทศไหนดีเท่ากับประเทศไทยอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคนเขมรนี่ต้องรู้จักแล้วว่าตัวเองเป็นคนยังไงนะครับ ประเทศตัวเองเป็นยังไงนะ มาอยู่ประเทศไทยนี่ทำความเดือดร้อน เขายังไม่เคยขับไล่เลยนะ จนมาถึงทุกวันนี้มันเกินไปนะครับนะ มันเกินไป คนไทยเขาถึงเกลียด คนไทยเขาถึงผลักดันไม่ให้เข้ามา อย่างเกาหลีเป็นยังไง แค่ไปประท้วงนิดๆหน่อยๆ เขายังผลักดัน เขายังออกมาขับไล่เลย เห็นไหมครับ ไม่มีประเทศไหนที่เอาเขมรอีกแล้ว ไม่มีประเทศไหนที่ ยอมรับพฤติกรรมแย่ๆของประเทศเขมรได้แล้วนะครับ จีนเวียดนามนะครับ อะไรต่างๆนานานี่ไม่มีประเทศไหนให้ความยอมรับเลยนะ เห็น เอฟ ซี นะครับ คนเขมรนี่ไปให้กำลังใจอินฟลูคนนี้กันใหญ่เลย บอกว่าทำไมทุกประเทศต้องให้ความเกลียดชังคนเขมรด้วย ยังไม่รู้สำนึกตัวเองอีก ยังไม่รู้กรรมพืชพฤติกรรมของตัวเองอีกว่าเป็นคนยังไงนะครับ ไปอยู่ประเทศเขาสร้างความเดือดร้อนให้เขา เขาจะเอาหรอนะ ไม่มีประเทศไหนที่เขาจะดีเหมือนประเทศไทยอีกแล้วนะเขมรนะ ประเทศไทยนี่เขาแบบอดทนอดกลั้นมาไม่รู้กี่ปีแล้ว ตั้งแต่บรรพบุรุษของพวกเองอะคิดแค่นั้น เออ นะ มาอยู่แผ่นดินไทยจนชั่วลูกชั่วหลานคนไทยเขายังไม่เคยผลักดันขับไล่เกลียดชังนะ คนไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ได้เกลียดชังใครง่ายๆนะ ยกเว้นแต่มันอดทนอดกลั้น มันเกินขีดจำกัดไปแล้วนะครับ เขาถึงออกมาผลักดันให้ออกนอกประเทศเขา พอไปอยู่เกาหลีเป็นยังไง ออกมานิดๆหน่อยๆเขาผลักดันนะ จิกโหส่งกลับบ้านเลย เขาไม่ได้มาทนกับพฤติกรรมแย่ๆของคนเขมรเหมือนประเทศไทยนะเขมรนะ เออ ไปอยู่บ้านเมืองเขาไปอยู่ประเทศเขา เราต้องมีสัมมาคารวะ เออ มาอยู่ประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเขาให้อิสรภาพ ให้ความดีแก่เขมร แต่เขมรไม่ชอบครับ ชอบทะเลาะเบาะแว้ง หลงตัวเองนะครับ สุดท้ายเป็นยังไง คนไทยไม่เอานะครับ มาวันนี้คนไทยเขาเบื่อหน่าย คนไทยเขาหมดความอดทน สุดท้ายก็พากันแห่กันไปตกงานที่บ้านนี่ เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนบัตรวีซ่าแรงงานหมด เขาไม่ต่อให้แล้วเป็นไงนะ ร้องห่มร้องไห้นะครับ นี่สาวอินฟูคนนี้นะครับ ออกมาร้องไห้น้อยใจที่คนเกาหลีหรือประเทศอื่นๆนี่เขาเกลียดเขมร อ้าว ไอ้บอย เป็นยังไงล่ะ พวกเองรู้สึกหรือยัง เห็นหรือยังคลิปเนี่ยนะ คนประเทศเองร้องไห้ ประเทศอื่นเขาเกลียดนะครับ ประเทศอื่นเขาไม่เอาแล้วนะครับ สุดท้ายนี่ พวกเองก็กลับไปขุดมันนะครับ ไปรับใช้สมเด็จพ่อของพวกเองอยู่ที่บ้านต่อกันนะ